สำหรับรถที่โคตรเท่คันนี้ครับ ก็เป็น Royal Enfield Shotgun 650 ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดในซีรีส์ Twin 650 ของ Royal Enfield นั่นเองครับผม ระบบช่วงล่างนะโช้คหน้า หัวกลับจากโชว่าโช้คหลังคู่ครับ เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง แคมเดี่ยว แต่เป็นระบบ Air Cool และก็มี Oil Cooler ด้วยครับ Shotgun คันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ที่รถเกิดจากการ custom นั่นเองครับผม เพื่อนๆสังเกตนะแฮนด์อยู่ตำแหน่งต่ำนะครับกระจกปลายแฮนด์แบบหมุนลงล่างนะครับเบาะนั่งแบบเดี่ยวหรือจะทำแบบคู่ก็ได้ครับแล้วก็ยังรองรับการ custom ได้อีกหลากหลายด้วยสำหรับ Royal Enfield Shotgun คันนี้ หน้าจอดิจิตอลผสมกับเข็มครับแล้วก็มี Triple Dash ด้วยครับก็คือสามารถดูการนำทางได้นะครับ Shotgun 650 นะครับราคาเริ่มต้นที่ 263,000 บาท มี 3 รุ่นให้เลือกครับผมก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Royal Enfield ในงาน Motor Expo 2024 คันนี้ครับแวะมาดูนะเท่มากเลย